สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่บ้านหัตถเศรษฐีวันนี้เราเจอแม่ค้า ชื่อดังนะคะ ทอดมันในตลาดทวีวัฒนา ทอดมันกุ้งออกรายการมาแล้วมากมายยูทูบเบอร์ จัดการรายการเรามากมาย สักลายมือกับน้องปาไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนยังไงบ้างพี่
ค้าขายดีขึ้นค่ะ ยอดปังขึ้น
ยอดปังขนาดไหนอะขอทราบยอดต่อเดือน
ตอนนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็คือ20ตันขึ้น
20 ตันนะคะ ลูกค้าทอดมันกุ้งเป็นฝ่ายผลิตอย่างเดียว แล้วก็มีหน้าร้านด้วย
ใช่ค่ะ มีหน้าร้านแล้วก็ส่งขายวัตถุดิบทั่วประเทศเพื่อให้ลูกค้าไปสร้างแบรนด์ตัวเองด้วย
อันนี้เขาน่ารักนะที่น้องปาคุยอ่ะเขาไม่ได้เน้นขายแบรนด์ตัวเองนะ เน้นให้คนมีรายได้ต่อจากเขา
ใช่ค่ะ
ใจดีนะ เขาบอกเขาชอบเดินแบบก้าวขึ้นบันได เหมือนหนูนี่แหละ เติบโตด้วยตนเอง เขาน่ารักมากเลยอ่ะ หนูก็ไม่รู้หรอกเนี่ยได้ไปออกรายการหลายรายการ
รายการแฉชวนยังไม่ไปเลย
ภูมิใจ แฉชวนยังไม่ไปนะ ชีวิตเปลี่ยนแล้วทำไมตอนนั้นถึงอยากสักลายมือคะ
พอดีดูแล้วก็เลยลองดูเผื่อจะขายดีขึ้นก็เลยมา
แล้วขายดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีขึ้นค่ะตั้งแต่แรก
ชีวิต
ก็ยอดขึ้นเรื่อย
บวกกับความขยันด้วยนะ
ชีวิตเปลี่ยน
ความเก่ง เขามีความขยันบวกเก่งแล้วเพิ่มความเฮงเข้าไปนี่ทวีคูณเลยนะ อันนี้คือของจริงนะ ลูกค้ารีวิวจริง แม่บอกโอ้คนนี้เก่ง ดีใจเวลาเราเห็นลูกค้าแบบ เติบโตระดับก้าวกระโดด
ประสบความสำเร็จ
และใจดีด้วย ใจดีในที่นี้คือให้ลูกค้าไปต่อยอดแบรนด์ตัวเองนะคะ
ๆใช่
ใครอยากมีแบรนด์ของตัวเองสามารถมาสั่งกับพี่เขาได้ ทอดมันกุ้งทวีวัฒนานะคะ
ใช่
เขาขายไม่แพงนะคะ 5 ชิ้น 50 บาท
ใช่เป็น
ลูกค้าเอาไปทอดเองนะ อันนี้ประจุดประกายให้สำหรับคนที่มองเห็นว่าอยากมี อร่อยแน่นอน เนี่ยดูนะ เจ้าของแบรนด์น่ารักด้วย 2 คนผัวเมียทำงานระบบครอบครัว ก็ ร่ำรวย ก็ยังไม่ลืมที่จะกลับมาเจอกัน น้องปาดีใจนะที่หลายๆคนประสบความสำเร็จ แล้วกลับมาคุยให้น้องปาฟังว่าเราอะเป็นส่วนหนึ่ง แล้วพี่เขาก็เชื่อมั่นเขาเลยกลับมาแสดงว่าเขามั่นใจว่าได้เจอกัน มันทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ก็ขอให้พี่ทั้งคู่ร่ำรวยโชคดีนะคะ แล้วขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ